สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะสำหรับหัวข้อ ปี สองพันยี่สิบห้า คุณจะ move on สำเร็จไหมนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยออมต้องออกตัวก่อนว่าออมไม่ไม่ไม่ค่อยสบายนะคะ คือไม่สบายมาสามวันแล้วเนาะ เป็นหลอดลมอักเสบผสมหวัดนิดหน่อยนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้ทุกๆคนได้ยินเสียงออมเนี่ยไม่ใส เสียงไม่ค่อยมีพลังนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะที่อาจจะต้องอดทนนะ ฟังเสียงที่อู้อี้ของออมสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าในส่วนของคำทำนายนี่ออมทำเต็มที่แน่นอนนะคะ คือไม่อยากให้คลิปเนี่ยมันโบนานเกินไปนะ ก็พักมาสามวันละนะ วันนี้ก็โอเค พอไหวทำซะหน่อยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคนนะ และคลิปนี้เหมาะกับใครนะ คลิปนี้เหมาะกับคนที่แบบมีความสัมพันธ์ไม่ดี ความสัมพันธ์อีหยังวะ ความสัมพันธ์อะไรก็ไม่รู้ อยากจะ move on นะคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าฉันจะ move on ได้ไหมเนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า บางคนก็ตั้งเป้าตั้งใจไว้เลยว่าฉันจะต้อง move on ให้สำเร็จให้ได้อะไรเงี้ย ก็จะมาดูพร้อมๆกันนะคะว่า เออ เราจะ move on สำเร็จหรือเปล่านะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย คลิปเนี่ยมันเป็นคลิปแบบสุ่มนะคะ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนเนาะ พลังงานสลับข้างกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ออมอยากให้ดูเป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์นะ จะดีที่สุดเลยนะคะ สามเดือน หกเดือน หรือว่าปีนึงถ้าเกิดเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะกดเข้ามาดูเป็นไปได้ค่ะว่า พลังงานเราเชื่อมโยงถึงกันนะ สามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะคะ <coughs> เพราะว่าออมก็จะเช็คเป็นพลังงานหลักสำทับให้ชั้นในอยู่แล้วเนาะว่า เมื่อกดเข้ามาดูนะคะ พลังงานหลักใช่คลิปของคุณหรือเปล่า นะคะ เอ่อ ชาวธาตุดินคนไหนที่อยากจะบูชาเทียนรับปีใหม่เนาะ เอ่อ เดี๋ยววันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า เราจะจุดเทียนพระเจ้าเปิดบาทนะคะ เป็นเทียนที่อาจารย์เข็มทำขึ้นมาเองนะ เขียนยันทำเป็นไส้เทียนแล้วก็ปั้นขึ้นรูปแล้วก็จุดให้พวกเรานะคะ จะเป็นเทียนที่ช่วยในเรื่องของแก้ดวงตกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรติดๆขัดๆเนาะ เช่นว่า เออ มันรู้สึกไม่ค่อยราบรื่นเลยเนาะ แบบเฉียดไปเฉียดมาซื้อหวย เฉียดไปเฉียดมาเหมือนจะถูกก็ไม่ถูก หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่มันจะสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ย แต่ว่าทำไมมัน มัน มันดูไม่ ไม่ ไม่ปังสักที อ่า มัน มันดูเหมือนจะดีจะดีก็ drop อะไรเงี้ยนะคะ ก็เหมาะมากๆที่จะจุดเปิดดวงซะก่อนนะ เป็นการจุดเทียนเพื่อเปิดดวงชะตารับปีใหม่นะคะ ห้า มกรานะคะ สองพันยี่สิบห้า จะจุดนะ ยังไงก็ติดต่อล่วงหน้าสำหรับเทียนแฮนด์เมดสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ ต้องมีเวลาให้อาจารย์เข็มทำด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากจะอุดหนุนหมอออมนะคะ จริงๆก็จะมีพวกหินพวกอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยก็จะมีเท่าที่โชว์ เพราะว่า คือ จะว่าไงอะ คือยังไม่ได้ทำเป็นอาชีพนะคะ ก็เลยทำลักษณะแบบพอใจก็ทำอะ เออ เห็นถูกใจสวยก็ซื้อมา เพราะฉะนั้นจะมีเท่าที่โชว์นะคะ จะไม่ได้มีเยอะนะทุกคนนะ นะคะ ก็จะเป็นจี้ เอ่อ อเมทิสนะคะ แล้วก็จะมีจี้ซิทรินนะคะ นี่เนาะ แล้วก็จะมี เอ่อ clear quartz แบบนี้ด้วยนะคะ จะทำเป็นจี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้พกก็ได้ นะคะ เอาไว้ประดับบ้านก็ได้อะไรเงี้ย จะมีเท่าที่โชว์เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครบุญสัมพันธ์กับหมอออม เออนะ ก็คงจะได้ไปแหละ เพราะว่ามันมีแค่นี้แล้ว มันไม่ มันออม ออมยังไม่ได้ทำเต็มตัว ยังไม่ได้ทำเยอะนะคะ เนาะ ใครสนใจก็ลองดูแล้วกัน แล้วก็ผลิตภัณฑ์สายมูทั้งหลายด้วยนะคะ ก็อยู่ใต้คลิปเนาะ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ นะ ก็แอดไลน์สอบถามนะคะ อ่ะ มาค่ะ ใครที่ไม่ได้ชอบผลิตภัณฑ์สายมูหินมงคลจุดเทียนนะคะ แต่อยากสนับสนุนช่องเนี่ยสามารถให้ปุ่ม Super Thanks ได้นะนะคะ หรือว่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ เอาล่ะ เราจะมาเช็คพลังงานหลักก่อนนะ พลังงานหลัก นะคะ ของชาวธาตุดินที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอดูหน่อยซิว่าคุณกับเขานะคะ พลังงานหลักอะไรกันนะ ปี สองพันยี่สิบห้า ชาวธาตุดินจะ move on สำเร็จไหมนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า ชาวธาตุดินจะ move on ได้สำเร็จไหม ขอดูพลังงานหลักระหว่างคุณกับเขาคนนั้นค่ะ The Death นะคะ มีไพ่ชาวพิจิกนะคะ เป็นคนรักเก่าหรือเปล่า เลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืด เป็นคนเก่าๆในชีวิตนะคะ เป็นคนที่อดทนอย่างมากเลยเนี่ยนะ เย็นชากันไปแล้วก็ได้นะคะ Six of Pentacles นะ แต่ว่าอาจจะยังแบบป้วนเปี้ยน เช่น ทำธุรกิจค้าขายร่วมกันอยู่นะคะ หรือมีการดูแลเลี้ยงดูปูเสื่อกัน หรือว่ามีการเปย์กันนะคะ ยังมีการเทคแคร์ดูแลมีการให้อะไรกันอยู่หรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์นะ Six of Cups นะ อาจจะมีการดูแลกันแบบเพื่อนเนาะ เนี่ย เป็นเพื่อนสนิท เป็นกัลยาณมิตร นะคะ เป็นเพื่อนสนิท เป็นกัลยาณมิตร อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนรักเก่า เป็นคนเก่าที่อาจจะเขาเรียกว่า อยู่กันแบบเพื่อน อยู่กันมาแบบ เพื่อนสนิท Six of Swords เหมือนมันผ่านอะไรมาด้วยกันหรือเปล่า นะคะ มีอุปสรรคฟันฝ่าอะไรมาด้วยกันนะคะ <coughs> อาจจะแบบว่า เหมือนลงเรือลำเดียวกันน่ะ นะ เหมือนอยากจะทิ้ง อะไรที่มันไม่ดี นะคะ สมมุตินะ เคยเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วเนี่ย อยากก็ยังอยากให้ดูแลเป็นเพื่อนกัน นะคะ อยากยังอยากที่จะลงเรือลำเดียวกัน ฟันฝ่าอะไรไปด้วยกันอยู่ก็ได้ หรือพวกคุณเนี่ย มีภาระต้องรับผิดชอบร่วมกันนะ ดูแลแม่ ดูแลลูก ดูแลอะไรนะคะ หรือว่าทำมาค้าขายร่วมกันเป็นภาระอยู่เนาะ หรือยังมีภาระต้องดูแลเลี้ยงดูอะไรกัน นะคะ หรือยังอยากดูแลกันเป็นแบบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย อืม นะ อันนี้คือพลังงานหลักนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนอะ ถ้ามันตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปต่อได้เลยนะ อ่ะ ทีนี้ขอดูค่ะ ทำไมชาวธาตุดินถึงอยาก move on จากเขาอ่ะ ทำไมชาวธาตุดินถึงอยาก move on จากเขา Three of Cups นะ เป็นความสัมพันธ์รักเราสองสามคน นะ มันอยู่เป็นเพื่อนกันเกินไป มันมีแต่คำว่าเพื่อน ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนก็ได้ ทำไมอยาก move on มันนิ่ง มันสงวนท่าที มันอมพนำงึมงำ มันให้เป็นแค่เพื่อน ทำไมอยาก move on มันเป็นความสัมพันธ์ลับๆ เปิดเผยไม่ได้ แอบรักแอบชอบ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อมพนำงึมงำ ไม่มีอนาคต ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ได้แต่ข้องเกี่ยวกันเรื่องสนับสนุน support ได้แต่ข้องเกี่ยวกันเรื่องเงินเรื่องทอง นะคะ มีไพ่ King of Cups นะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ ชาววันจันทร์นะ อาจจะแบบที่อยาก move on เพราะว่า มันรักนะ มันผูกพันนะ มันอยากให้อยู่ตรงนี้นะ แต่มันต้องลับๆ มันเปิดเผยไม่ได้ หรือ มันรักมันผูกพัน มันมั่นคง แต่มันไม่รู้อนาคตมันจะเป็นยังไง มันยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลย ในบางเคสเนี่ย อารมณ์ไบโพล่า up down เหวี่ยงวีนนะคะ อารมณ์ผีเข้าผีออกทำให้รู้สึกอยาก move on ก็ได้ แต่มันก็รักแล้วก็ผูกพัน จากไพ่อะออมรู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณอะรักแล้วก็ผูกพันกับเขามากๆนะ เพียงแต่มันไม่แน่ใจมันสองจิตสองใจอะนะ ว่ามันควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีหรือว่าความสัมพันธ์อนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้เดาไม่ถูกเลยอะ เดาอารมณ์ไม่ถูกเดาทิศทางอะไรก็ไม่ถูกสักอย่างนึง นะ รู้แค่ว่ารักผูกพันรู้แค่นั้นเลยนะ เนี่ยรู้ว่าเหมือนเป็นคนที่ใช่ รู้แค่ว่าแบบ รอการดิวก็ได้เช่นว่ารอการมาตกลงปรงใจดิวกันให้ขาดว่าเราจะ move on แล้วนะอะไรเงี้ยรอการเปิดใจก็ได้ไงที่จะมาเจอกันตรงกลางนะคะว่าเราจะ move on เราจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะอะไรเงี้ย เออเนี่ยรอการตกลงก็ได้รอการดิวไงเออดิวให้มันลงตัวว่าเอาไงจะเอายังไงอะไรเงี้ย นะคะหรือไม่งั้นคือคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้มันเป็นคนที่ใช่ถูกใจฉันที่สุดแล้วผูกพันมากๆเลยเป็นคนจากอดีตชาติหรือว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกได้เลยว่าเนี่ยคนนี้ใช่สุดคลิกสุดแต่มันดัน เปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้มันทำได้แค่แอบรักแอบชอบหรือมันไม่รู้อนาคตมันไม่รู้สถานการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป นะคุณก็เลยรู้สึกว่า ต้องคอยเรียนรู้ต้องตามเกมตลอดหรือว่าต้องคอยอ่านเกมต้องคอยนึกเดาหรือว่าต้อง คอยใช้เซนส์ตลอด เออ ต้องคอยใช้เซนส์ตลอด อะไรอย่างเงี้ย <coughs> บางคนชาวธาตุดินจะรู้สึกว่า มันเล่นเกมกันเกินไปหรือเปล่าอยาก move on และอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไง มาหลอกให้รักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะคะ <coughs> อ่ะ เรามาดูซิว่า ปี สองพันยี่สิบห้า ชาวธาตุดินคุณจะ move on สำเร็จหรือเปล่าคะ ชาวธาตุดินจะ move on จากคนคนนี้สำเร็จไหม Page of Pentacles นะคะ Ten of Swords Eight of Cups The World ชาววันเสาร์หรือมังกรก็ได้นะ The Moon ชาวมีนนะคะ ใต้สำรับ Queen of Wands ในปี สองพันยี่สิบห้า ชาวธาตุดินจะ move on จากเขาสำเร็จไหม ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ เอามาคุณอาจจะเอาจิตเอาใจเอากายไปใส่ให้กับงานเนาะ เอาไปพัฒนาตัวเอง เอาไปสนใจตัวเอง เอาไปทุ่มเทให้งาน เอาไปดูแลตัวเอง take care ตัวเองนะคะ ในบางเคสเนี่ยมีคนเข้ามาด้วยนะ ชาวธาตุดินอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาผ่านการเงินธุรกิจ อาจจะมีใครบางคนที่เข้ามา ดูแล้วจะมั่นคงทำให้คุณเนี่ย move on จากคนคนนี้ได้พอสมควรถอดใจละ ถอดใจแล้วห่างได้ ห่างได้นะ สามารถห่างได้ค่ะ แล้วก็เพียงแต่คุณจะแค่รู้สึกว่ามันยังป้วนเปี้ยนอะ ป้วนเปี้ยนเพราะทำงานด้วยกัน ป้วนเปี้ยนเพราะสังคมโซเชียลยังเห็นกัน นะคะ หรือตัวคุณเองจะยังรู้สึกผูกพันกับเขานะ จะยังรู้สึกว่าพลังงานเขายังไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่แฮะ มันยังป้วนเปี้ยนให้ต้องกังวลอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เอาว่าตัวแปรที่ทำให้ move on ได้คือมีคนเข้ามาที่ดูจะจริงจังได้ นะคะ หรือคุณนั้นเอาเอาจิตเอาใจไปสนใจเรื่องตัวเองซะเยอะนะคะ ก็จะช่วยทำให้ move on ได้ดีพอสมควรนะคะ ถือว่าถือว่าห่างได้ค่ะนะชาวธาตุดินจะห่างเขาได้นะ อืม ห่างได้นะคะ แต่ยังแค่ รู้สึกถึงเขาผูกพันอยู่นะ อ่ะ ขอดูซิ ปี สองพันยี่สิบห้า ชาวธาตุดินจะตัดขาดจากคนคนนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม สองพันยี่สิบห้า ชาวธาตุดินจะตัดขาดจากเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ตัดขาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มีไพ่กรกฎ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม อาจจะยังไปไปมามาค่ะ อาจจะยังไปไปมามา อืม อาจจะยังจำเป็นต้องป้วนเปี้ยนกัน นะคะ แต่อาจจะมีการขีดเส้นขีดกำแพง นะคะ อ๋อไม่แน่ใจว่าพวกคุณเนี่ยเป็น partner กันหรือว่าจำเป็นต้องรักษา connection ไว้ด้วยบางเรื่องบางราวหรือเปล่า อ๋อมองเห็นมันดูยังไปไปมามาอยู่นะ ยังป้วนเปี้ยนอ่ะ อืม ปี สองพันยี่สิบห้า ธาตุดินคุณจะ move on จากคนคนนั้นได้ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มีไพ่ชาวกันนะคะ พฤษภ อืม เนี่ย เป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกหรือเปล่า แค่แยกกันอยู่หรือเปล่าคะ แค่แยกกันอยู่หรือเปล่า แยกกันใน แยกกันในนามหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ หรือว่า ขาดกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม เอาว่ามันยังมีการแบบ แอบ แอบส่องก็ได้นะ แอบส่อง ยังแอบ แอบติดตามอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันยังแอบเก็บเธอไว้ข้างในจนลึกสุดใจก็ได้ไง เออ บางทีมันเป็นพลังงานในเชิง move on ได้แค่ตัว แต่ใจยังเก็บเธอไว้ลึกสุดใจอยู่เลยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ นะ แสดงว่าไม่น่าขาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่คุณยังเก็บเขาไว้ลึกสุดใจ หรือว่าสถานการณ์อะไรบางอย่างทำให้พวกคุณเนี่ยยังต้อง ต้องปฏิสัมพันธ์กันอยู่บ้างนะ อืม งั้นดูซิ ปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าชาวธาตุดิน move on ไปเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะถูกปฏิดประต่อกันเป็นแบบไหนเหรอ ความสัมพันธ์นี้มันจะยังเชื่อมโยงกันเป็นแบบไหน Three of Pentacles <coughs> ความสัมพันธ์นี้จะเชื่อมโยงกันเป็นแบบไหน ชาววันอังคารพิจิกเมษนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ ความสัมพันธ์นี้ ออมมองว่านะ ในปี สองพันยี่สิบห้า ในบางเคสเป็นเรื่องเงินน่ะ อืม <coughs> แต่บางคนเนี่ย อารมณ์มันเหมือนมัน ยังมีทรัพย์สินร่วมกันบางอย่างนะ นะคะ ในบางเคสจะยังมีทรัพย์สินร่วมกันบางอย่าง ในบางเคสเนี่ย จะเป็นคำว่า จะมีเรื่องหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงกันก็ได้ไง เออ จะเป็นที่ปรึกษา ให้กันอยู่อย่างมั่นคง แต่ก็มีบ้างสามวันดีสี่วันไข้หรือเรื่องหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงนะคะ หรือมี เอิ่ม <coughs> มี เอ่อ พวกผลประโยชน์ร่วมกัน ขอดูซิว่า ความสัมพันธ์นี้ถ้ายังปะติดปะต่อกันเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหน เนี่ยมันอาจจะยังมีการได้รู้ได้เห็น ข่าวสารกัน ให้หงุดหงิดใจนะคะ หรือยังมีการพูดการคุยอะไรบางอย่าง ให้ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไร ให้ยังอยู่ก็ได้ไง นะ มันเลยกลายเป็นเป็นคำว่าอะไรอะ แบบ ดีลกันเป็นอะไร ดีลกันในในเชิงยังคิดถึงกันอยู่ ยังรู้สึกว่าต้องพูดต้องคุยปรึกษาหรือทำอะไรอย่างให้แบบ ให้มันยังอยู่อะ มันยังมีความมั่นคงทางใจระหว่างกันก็ได้ไง มีไพ่ชาวกัน อาจจะเป็นการค่อยๆห่างกันไปก็ได้ค่ะนะคะ อาจจะทำไม่ได้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้เนาะ ในเชิงแบบหยุดได้แยกย้ายกันได้ นะ แต่ว่ามันยังต้องค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ มันยังมีการประคับประคองไว้เรื่องงานเรื่อง อะไรบางอย่างก็ได้ไง แต่มันก็ห่างกันได้มากขึ้นแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้ายังปะติดปะต่อกันมันจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหน น่าจะเป็นในเชิงแบบ ค่อยๆห่างนะ ค่อยๆห่างนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆเฟดนะ ค่อยๆห่าง ค่อยๆเฟดนะ เป็นไปได้นะ อืม <coughs> อ่ะ เดี๋ยวดู อ่า คำแนะนำดีกว่านะคะ น่าจะยังไม่ได้พ้นกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถือว่าห่างได้เยอะนะ ถือว่าห่างได้เยอะนะคะ เอาล่ะ ดูซิว่า นางฟ้ามีอะไรอยากแนะนำนะ ชาวธาตุดินปี สองพันยี่สิบห้า คุณจะ move on จากเขาสำเร็จไหม นางฟ้าอยาก อยากแนะนำอะไร นางฟ้าอยากแนะนำว่า success คุณอะ move on จากเขาได้สำเร็จแน่นอน นางฟ้าบอกเลยสำเร็จแน่ๆนะคะ แต่ว่า หาข้อมูลให้เยอะๆเข้าไว้ว่า หาเหตุผลน่ะว่าคุณอยาก move on จากเขาเพราะอะไร ลองดูซิว่าเหตุผลมันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน นะคะ ที่จะช่วยทำให้คุณ move on จากเขาได้ ลอง ลองหาข้อมูลให้มากพอ หาเหตุหาผลให้มากพอ น่าจะช่วยทำให้ move on ได้สำเร็จได้ นะ แล้วมันต้องคุยกันให้ดีด้วย การ move on จะต้องเป็นการแบบ คุยกันให้เคลียร์ คุยกันให้ขาด ถ้ามัน ถ้ามันไม่ยอมคุยกัน นะ ก็ต้องหาคนช่วย หาตัวกลางช่วยไกล่เกลี่ย <coughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเราถ้าคุณอยาก move on จากคนคนนี้ให้สำเร็จนะคะ นอกเหนือจากต้องมีคนช่วยไกล่เกลี่ยให้มีการพูดคุย หาข้อมูลอะไรเพื่อที่จะให้ move on ได้สำเร็จเหล่านี้ ในบางเคสคือต้องหาเขาเรียกว่า ข้อมูลมายืนยันด้วยว่าเพราะอะไรคุณถึงอยาก move on จากเขาก็ได้ไง นะ ขออีกใบก่อนแล้วกันนะ <coughs> เนี่ยอาจจะต้องแบบ คือการ move on ต้องต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะออมว่าเนาะ อาจจะต้องแบบค่อยๆคุยกันปานีปานอมหาข้อมูล หาเหตุผลมา support ให้มากในเคสที่ ชาวธาตุดินยังอยากให้เขาอยู่ตรงเนี้ย ออมไม่แน่ใจว่าจะมีคนช่วยไกล่เกลี่ยไหมนะคะต้องลองดูว่าจะมีตัวกลางอะไรช่วยไกล่เกลี่ยได้ไหมนะ <coughs> เอาละข้อความเนาะ ยังทำคลิปยาวๆไม่ได้ทุกคนไม่ไหวนะคะ เอาล่ะเขามีอะไรอยากจะบอกชาวธาตุดินนะ คนที่คุณอยากจะ move on ไปเนี่ยเขาอยากบอกคุณว่า เขาสัมผัสได้ถึงคุณอยู่นะแม้จะห่างกันแล้วเนี่ยนะคะเขายังสัมผัสถึงคุณได้อยู่เลย แล้วเขาบอกเขาไม่ว่างเขางานยุ่งงานเยอะหรือเขามีแฟนอยู่อ่านะคะ เขางานยุ่งงานเยอะหรือเขาอาจจะมีแฟนแล้วก็ได้นะคะ <coughs> เขายังจดจำ detail ในวันนั้นได้ มันเป็นวันที่เขาจำยังไม่ลืมอะ แล้วจดจำรายละเอียดได้ค่อนข้างดีด้วย แสดงว่าเป็นวันที่เขาอาจจะประทับใจนะคะ เขาไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาได้มากกว่านี้นะ เขาหวังว่าจะเอาคำพูดบางอย่างกลับคืนไปได้ เออ อาจจะพูดแล้วรู้สึกไม่ดี รู้งี้ไม่น่าพูดแบบนั้นนะคะ เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาได้ในวันหนึ่งนะคะ เขาหวังว่าเขาจะได้แชร์ข่าวดีกับคุณ อ่า อาจจะเนี่ย อย่างที่บอก อาจจะยังได้ค่อยๆเฟดกันออกไป อาจจะยังต้องมีการรู้ข่าวกันอยู่ก็ได้ไง เขาบอกว่าเรา เราจำเป็นเนาะที่จะต้องปล่อยกันไปนะ มันเป็นความจำเป็นที่ต้องปล่อยกันนะ เขาบอกว่าคุณไปคุยกับเขาผ่านเพลง เขาอาจจะไม่ได้ยินเพลงที่ไหน แล้วก็รู้สึกว่าชาวธาตุดินคุยกับเขา หรือว่าคุณชอบโพสต์เพลงส่งเพลงให้เขาฟังนะคะ เขาต้องการเป็นมากกว่าเพื่อน เออ ไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนนะ ถ้าชาวธาตุดินจะให้เขาเป็นแค่เพื่อน เขาคงไม่เอาด้วยอ่ะ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เขา ที่ทำให้คุณน่ะอยาก move on จากเขาหรือเปล่า เพราะคุณให้เขาได้แค่เพื่อน แต่เขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนไหมนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์นี้ที่คุณอยาก move on จากเขาไปเนี่ย เพราะว่าเขารู้สึกว่าการที่จะเป็นมากกว่าแฟนมันยากก็ได้ไง อ่า การที่จะเป็นมากกว่า เออ การที่จะเป็นมากกว่าเพื่อนมันยากหรือเปล่า คุณก็เลยอยาก move on หรือเปล่า ใต้สำรับเขาเสียใจที่ต้องโกหกคุณนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ ใครสนใจจุดเทียนเปิดดวงนะคะ นะ แก้ดวงตกนะคะ เอ่อ จุดเพื่อเสริมอะไรก็ตามที่มันติดติดขัดขัดอะให้มันโล่งมากขึ้นนะคะ ก็จุดได้นะ วันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ จะจุดเทียน เอ่อ พระเจ้าเปิดบาตรนะคะ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เอ่อ ทำตามที่ออเดอร์เท่านั้นเนอะ แล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นประโยชน์กับช่องนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย